กลุ่มของสารอาหารทางใบเนี่ยมันก็จำแนกออกเป็นธาตุหลักธาตุรองและก็ธาตุเสริม ซึ่งรายละเอียด ก็ตามที่ขึ้นข้างบนเลยครับแม่ปุ๋ยในปัจจุบันเนี่ยราคาในท้องตลาดมันก็ขยับตัวสูงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ครับดังนั้นสูตรปุ๋ยนะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้กับข้าวสามสายพันธุ์นี้ ดังนั้นแนะนำให้ไปหาสารสามัญตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้เรามาการจัดการน้ำในแปลงนาก่อนหวานระหว่างนาดินเหนียวกับ
ดูนะครับ แล้วเราจะมีดีไซน์
นาแนวทางและวิธีการในการแช่ข้าวอย่างไรล่ะ
เกษตรกรรม
จัดการข้าวพันธุ์กขสี่หนึ่งและกขสี่เก้ารวมทั้งพิษณุโลกก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางและวิธีการจัดการเพื่อนๆต้องรู้ก่อนครับว่าข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ย มีข้อด้อยและข้อเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่เปลือกหนาความชื้นสูงครับเพื่อนๆเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างไหมครับหมายถึงเรื่องของการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวในช่วงฤดูฝนเอาไปเพาะปลูกในช่วงฤดูแล้งและพอเอามาแช่แล้วก็บ่มปรากฏว่าข้าวจะมีการขึ้นละเม็ดหรืออัตราการงอกของเมล็ดข้าวต่ำเหตุสืบเนื่องมาจากข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่มีความชื้นในเมล็ดสูงอีกทั้งเปลือกของเมล็ดก็ยังหนาด้วยมันจึงทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่จะเก็บ เมล็ดพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี้ไว้เพาะปลูก จะต้องตากให้ได้ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆและต้องให้เวลาในการบ่มคืนตัวของเมล็ดพันธุ์ อย่างน้อยๆหนึ่งเดือนครับอันนี้คือข้อด้อยของเขาและอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับข้อด้อยของข้าวสายพันธุ์นี้ก็คือมีการตอบสนองที่สูงต่อไนโตรเจนจึงส่งผลเสียงต่ออัตราการเกิดโรคขอใบแห้งกับข้าวได้สูงนั่นเองครับทีนี้เรารู้ถึงข้อด้อยของสายพันธุ์นี้แล้วเรามารู้ถึงข้อเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้กันบ้าง ว่าข้าวสายพันธุ์นี้มีข้อเด่นข้อดีอย่างไรข้อแรกเลยนะครับเพื่อนๆคือ มีอัตราการตอบสนองต่อไนโตรเจนสูงมากและเป็นสายพันธุ์ข้าวที่หากินเก่งดังนั้น ย่อมส่งผลโดยตรงกับการประหยัดการใช้ปุ๋ยเคมีโดยตรงถ้าเรารู้จังหวะในการใช้ที่ถูกต้องในคลิปวิดีโอนี้จะมีบอกครับอีกทั้งอัตราการให้ของผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ต่อตันก็สูงครับอาจจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านตั้งข้อสงสัยกับเราว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงส่งเสริมหรือแนะนำเกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์นี้คุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับข้าวสายพันธุ์นี้หรือเปล่าเราต้องบอกด้วย เจตนาอันบริสุทธิ์ของเราจริงๆนะครับเพื่อนๆว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสายพันธุ์ข้าวใดสายพันธุ์ข้าวหนึ่งเหตุที่เราต้องนำเสนอเรื่องราวต่างๆอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้รู้เพราะ มันมี คอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่พอสมควรครับที่ยังต้องการความรู้และก็วิธีการที่ดีๆเกี่ยวกับข้าวในสายพันธุ์ที่ผมระบุไปข้างต้นนี้ครับเหตุผลเนี่ย มันจะสรุปได้เป็นข้อย่อยๆประมาณนี้ครับว่าทำไมเราถึงแนะนำเกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์นี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวนาได้ลองเอาไปเป็นแนวทางดูทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของการทำนาข้าวแบบหวาน นาตมกับหยอดนาตมลดหยอดนาตมกันดูบ้างครับว่าเรามีแนวทางและวิธีการอย่างไรพูดถึงเรื่องของการแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนเลยครับเพื่อนๆเกี่ยวกับข้าวสายพันธุ์นี้นะ สิ่งที่ต้องระวังนะครับคือเรื่องข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าวที่เปลือกหนาเพราะฉะนั้น เราต้องตรวจสอบความชื้นที่ให้แน่นอนครับและ ตรวจสอบ วันเวลาของการคืนตัวของเมล็ด ว่า ครบหนึ่งเดือนขึ้นไปหรือยังและความชื้นอยู่ในระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ข้าวของเพื่อนๆจะมีการขึ้นละเม็ดครับแล้วเราจะมีแนวทางและวิธีการในการแช่ข้าวอย่างไรล่ะปกตินะครับในกรณีของการใช้ เครื่องพ่นกรณีของการใช้โดรนพ่น โดรนหว่าน หรือกรณีของการใช้ รถหยอดนาตมนะครับ ให้แช่ข้าว สี่สิบแปด ชั่วโมงครับเพื่อนๆจากนั้นบ่มอีกหนึ่งคืนพอบ่มหนึ่งคืนแจ้งเช้าก็หว่านข้าวตามปกติครับ ส่วนจะเลือกใช้วิธีการไหนก็ตามถนัดของเพื่อนๆเลยครับเทคนิคของการจัดการน้ำในแปลงนาก่อนหว่านระหว่างนาดินเหนียวกับนาดินทรายมีข้อแตกต่างกันอยู่ตรงที่ว่า นาดินเหนียวเนี่ยเตรียมเทือกชักล่องเสร็จปุ๊บปล่อยน้ำแห้ง นะครับแจ้งเช้าเรามาหว่านถ้ากรณีของนาดินทราย เราจะใช้วิธีการหว่านหมักน้ำไว้หนึ่งคืนแล้ว รุ่งเช้าเราจะปล่อยน้ำออก นะครับ ซึ่งแนวทางมันก็จะเป็นประมาณนี้อัตราการใช้เมล็ดพันธุ์โดยเฉลี่ยของผมจะกำหนดไว้ที่ สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ครับข้อนี้ไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่เป็นสากลมันคือประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับที่จะแนะนำให้เพื่อนๆลองไปปฏิบัติดูหลังจากที่เราหว่านเสร็จ ให้สังเกตดูน้ำในแปลงนาครับเพื่อนๆว่ามันเริ่มแห้งหรือยังถ้ามันเริ่มแห้งแล้วนะครับรุ่งวันหลังจากหว่านเสร็จสมมุติว่าหว่านเสร็จวันนี้นะครับรุ่งวันเนี่ย เราก็ฉีดพ่นยาคุมพร้อมยาฆ่าได้เลยครับส่วนเรื่องของสารสามัญที่เราใช้และสารสามัญที่เราจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ มีกลุ่มไหนบ้างก็ตามรายละเอียดนี้เลยครับ หลังจากนั้นนับจากวันที่เราพ่น ยาคุม เลนและก็ยาฆ่า ต่อไปอีก สามถึงสี่ วันให้เพื่อนๆรีบใส่น้ำทันทีเลยครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงพยายามเน้นนัก เพื่อนๆเสมอเลยว่าจะต้องเร่งรีบ ใส่น้ำในทันทีหลังจากที่คุมเลนไปได้ประมาณ สามถึงสี่ วัน เหตุผลก็เพราะว่าต้นหญ้าสวนหนึ่งครับเพื่อนๆเมื่อถูกยาในกลุ่มสามัญที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยสร้างตำหนิหรือบาดแผลบริเวณต้นแล้วครับถ้าเราเอาน้ำใส่ช้าเกินไปหญ้าพวกนี้จะฟื้นครับและเทคนิคในการใส่น้ำนะครับ เราจะต้องใส่ให้ท่วมยอดของวัชพืชนี่คือเทคนิคสำคัญ แต่ทีนี้ ปัญหาคือนาของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เสมอ กัน อาจจะไม่เสมอเหมือนกับ หลายๆแปลงนะครับบางแปลงก็เสมอบางแปลงก็เอียงเทคนิคที่สำคัญก็คือการค่อยๆไล่สเต็ปน้ำขึ้นครับเรื่องของเทคนิคการใส่น้ำนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นกลุ่มคนรุ่นเก่าๆนี่เขาก็จะรอให้ข้าวหนึ่งคืบก่อนแล้วเขาถึงจะใส่น้ำถูกไหมครับทำวิธีนี้ได้ไหมทำได้ครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆจะเจออีกหนึ่งปัญหาที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับคือข้าวดีดเกิดกับหญ้าเกิด แล้วเพื่อนๆจะมีคำถามกลับมาหาผมว่า เอ๊ะ ยาคุมที่คุณแนะนำหรือยาฆ่าที่คุณแนะนำใช้แล้วมันไม่เห็นได้ผลเลย นี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมมันถึงไม่อยู่ เพราะฉะนั้นหลักสำคัญเลยนะครับ มันอยู่ที่ สามถึงสี่ วันหลังจากฉีดคุมเลนแล้วให้ใส่น้ำทันที ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ยเพื่อนๆ ก็คือกขสี่หนึ่งและกขสี่เก้าเนี่ยหรือพันธุ์พิษณุโลกเนี่ยข้าวขึ้นน้ำช้าครับ นี่คือข้อเสียของข้าวสายพันธุ์นี้เลย ในกรณีของการไล่น้ำเนี่ยข้าวสายพันธุ์นี้จะขึ้นน้ำช้ามาก ที่นี่เทคนิคในการไล่น้ำเนี่ยเพื่อนๆ step ในการไล่ไล่ที่ลึกก่อน ค่อยๆไล่ขึ้นไป แล้วพอข้าวรู้ตัวข้าวเริ่มปิดน้ำเนี่ยเราก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณน้ำขึ้นเป็น step step ไปอย่างนี้ครับ ทีนี้มีหลายคนเป็นกังวลเพราะไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใส่น้ำเลยไอ้สามสี่วันเนี่ยไม่สบายใจแน่ๆ ทีนี้อยากจะรู้ว่าสมมติว่าน้ำมันท่วมข้าวเนี่ยแล้วเท่าไหร่ข้าวถึงไม่ตาย สีถึงห้าเซนเนี่ยถ้าท่วมมิดยอดข้าวเนี่ยข้าวไม่ตายนะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะแทงยอดเป็นห่างปลาลดพ้นน้ำขึ้นมาครับนะเราก็ต้องใจนักแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็ต้องอดทนนิดนึง step แรกของการใส่น้ำเนี่ยโดยทั่วไปใครก็รู้กันครับว่าน้ำมันไม่อยู่นิ่งหรอกในกว่าดินมันจะอิ่มตัวครับน้ำมันจะค่อยๆยุบตัว กว่าน้ำมันจะนิ่งมันจะอยู่ที่ step ที่สองหรือรอบที่สองของการใส่น้ำน้ำถึงจะเริ่มนิ่งครับใครเป็นกังวลเกี่ยวกับว่าน้ำท่วมยอดข้าวแล้วข้าวจะตายนี่อันนี้ไม่ต้องกังวลครับถ้าน้ำของท่านไม่ขุ่นและถ้านาของท่านไม่มีตะไคร่น้ำน้ำนิ่งแล้วเนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็ใส่ปุ๋ยไงครับเพื่อนๆที่นี่ตามคลิปวิดีโอก่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆติดตามผมมาโดยตลอดเราจะใช้หลักการ mix ปุ๋ยหรือการผสมปุ๋ยสูตรเองแล้วโดยการเอาแม่ปุ๋ยสามตัวมาผสมกันหรือสองตัวมาผสมกันถูกไหมครับเพื่อนๆแต่ด้วยสภาวะของแม่ปุ๋ยในปัจจุบันเนี่ยราคาในท้องตลาดมันก็ขยับตัวสูงเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์ครับดังนั้นสูตรปุ๋ยนะครับที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้กับข้าวสามสายพันธุ์นี้ก็ลองดูสูตรสำเร็จตามนี้ครับและอัตราการใช้ก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆครับจากนั้นให้พ่นสารป้องกันกำจัดหนอนและก็เพลี้ยควบคู่ไปด้วยครับเพื่อนๆเพราะช่วงจังหวะของข้าวปิดตัวพ่นน้ำเนี่ยมันจะมีการยืดเซลล์ที่สูงพอมันมีการยืดเซลล์ที่สูงมันก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของพวกหนอนแล้วก็เพลี้ยดังนั้นป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับส่วนว่าจะฉีดสารอะไรที่จะให้ดีและให้ได้ผลก็ลองดูเนื้อหาของสารสามัญตามที่ผมขึ้นให้ดูนี้นะครับจบขั้นตอนนี้แล้วให้เพื่อนๆนับต่อไปอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็ให้ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งครับโดยรอบนี้เราจะแนะนำเป็นปุ๋ยสูตร เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะมีหลักเกณฑ์หรือมีข้อกำหนดอยู่ว่า ให้เพื่อนๆ พองน้ำให้น้ำมันแห้งบ้างฤดูแล้งช่วงที่ฝนยังไม่มาเนี่ยก็ ปล่อยให้มันแห้งเองโดยธรรมชาติบ้างครับ หรือไม่งั้นก็ถ้ามันระบายน้ำยากก็ใช้วิธีการสูบออกหรือระบายออกเพื่อ ให้ต้นข้าวของเราแข็งแรงนั่นเองครับและมันจะทำให้ประหยัดยาป้องกันเชื้อรา แล้วก็ยาป้องกันหนอน ได้นั่นเองครับเรื่องเพี้ยทำไมผมถึงไม่พูดถึงเพราะสายพันธุ์ข้าวนี้เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้านทานกับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ดีอยู่แล้วในระดับหนึ่งครับพอ เพื่อนๆสังเกตว่าแปลงนาของเพื่อนๆเริ่มมีการแตกระแหงจากการปล่อยน้ำดินเริ่มแตกบ้างแล้วเนี่ยครับ ก็ให้เพื่อนๆสูบน้ำกลับเข้าไปนะครับพอสูบน้ำกลับเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสังเกตช่วงอายุข้าวประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันก็ให้ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายครับเพื่อนๆโดยสูตรปุ๋ยก็จะอยู่ในประมาณนี้ครับ หัวใจสำคัญมันมีอยู่ว่าไอ้ปุ๋ยรอบสุดท้ายนะเพื่อนๆ ใส่ให้ดีๆนะครับเพราะถ้าไม่ดีแล้ว ข้าวของเพื่อนๆจะมีแต่ลีบได้แต่เม็ดแต่ไม่มีน้ำหนักนะครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆ ใช้ปุ๋ยในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเพราะอะไรเพราะผมกล่าวไว้แล้วข้างต้นถูกไหมครับเพื่อนๆว่าข้าวสายพันธุ์นี้เป็นข้าว สายพันธุ์ที่หากินเก่งมากและเขาจะเอาสารอาหารออกมาใช้ในช่วงที่เขาเริ่มให้ผลผลิตอ่ะ เรา ถ้าใครเคยทำข้าวสายพันธุ์นี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วมีรวงอ่ะข้าวจะเขียวขึ้นมาเองโดยที่เรา ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลยข้าวจะเขียวมาโดยที่เราไม่ไม่ทราบสาเหตุ นี่ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะของข้าวสายพันธุ์ในกลุ่มที่ผมกล่าวมานะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการให้ธาตุอาหารเรื่องที่สำคัญที่จะทิ้งไม่ได้เลยครับเพื่อนๆคือ จะต้องในรอบนี้สำคัญมาก จะต้องมีการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนกอแล้วก็ สารป้องกันกำจัดเชื้อรา ควบคู่ไว้ด้วยนะครับ เพราะ ในระยะนี้เป็นระยะที่ มีความเสี่ยงนะครับที่จะทำให้ข้าวเนี่ย เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นดังนั้นแนะนำให้ไปหาสารสามัญตามรายละเอียดที่ผมขึ้นให้ลองมาฉีดพ่นดูนะครับเพื่อควบคุม ไม่ให้เกิดปัญหา ย้ำนะครับเพื่อนๆเน้นฉีดป้องกันนะครับไม่ใช่ฉีดแก้ไขปัญหานะจากนั้นเมื่อเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าข้าวเริ่มมีการตั้งท้องนะผมแนะนำนะครับเพื่อนๆควรจะให้สารอาหารทางใบบ้างนะครับ ซึ่งในกลุ่มของสารอาหารทางใบเนี่ยมันก็จำแนกออกเป็นธาตุหลักธาตุรองแล้วก็ธาตุเสริม ซึ่งรายละเอียด ก็ตามที่ขึ้นอินเสิร์ตข้างบนเลยครับ จากนั้นรอช่วงระยะที่ข้าวเริ่มชูรวงบ้างประปรายนะครับ ก็ให้ฉีดพ่นซ้ำไปอีกหนึ่งรอบครับ โดยให้สารอาหารในกลุ่มที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น ต่อมาพอเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าข้าวเริ่มมีการโน้มรวงนะครับ และรวงเริ่มแตกแล้ว แต่ใบข้าวเริ่มยังเขียวอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆฉีดโน้มรวงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ของการให้ธาตุอาหารทางใบกับข้าว โดยกลุ่มธาตุอาหารก็ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่ หรือตามนี้ครับ พอเพื่อนๆสังเกตเห็นรวงข้าวนะ เริ่มสุกมาประมาณครึ่งรวงนะครับ เพื่อนๆ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณบอกว่าเราจะต้องเริ่มปล่อยน้ำทิ้งได้แล้วครับ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเป็นน้ำเพื่อนๆจะโหลมนะครับ ก็เริ่มปล่อยน้ำทิ้งเลย โดยรวมของขั้นตอนทั้งหมดของการจัดการของข้าวสายพันธุ์กขสี่หนึ่ง กขสี่เก้า พิษณุโลกเนี่ยครับเพื่อนๆ มันก็จะมีประมาณนี้